หันไปที่
ลงมาเห็นไม่ร้อน
ฉันจะลงฉันต้อง
เอ๊ะไอ้สิมมันฉลาดมันเดินข้างฉันเพราะว่าสามีน่าจะซูมฉันได้
ไม่ยอมนะ เดี๋ยวถ้ามีจะซูมเฉพาะตัวรอบหน้าไม่รับ
ได้เลยแก ไม่แซวแซวแซว
ช่างภาพส่วนตัวเลย
ได้แน่กัน เดี๋ยวบอกแล้ว แต่เดี๋ยวให้เธอเองขับ
คุณเพื่อนขา คุณเพื่อนเดี๋ยวล่องแก่งไม่ทันค่ะ
โอเคโอเคสิเชื่อฟังแล้ว เชื่อฟัง
เชื่อฟังหัวหน้าไกด์หน่อย
หัวหน้าไกด์แล้วหัวหน้าไกด์บอกต้องทำเวลา
เย้
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
เนี่ยค่ะเนี่ยสวยเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้อง
ถ่ายตรงนี้นะ
เล่นกล้องเด็กๆเล่นกล้อง
ไขมันแบบ เขาก็ถึก
เดี๋ยวสลับกัน องศา เดี๋ยวเรา ไปเอาข้างนี้เอา ข้างปืน เอานะ เดี๋ยว เฮ้เราไปถ่ายภาพปูบ้างดีกว่าไป
เอามาเนี่ยเอามาถ่ายมาเลย
เอา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไม่นะมาตรงนี้หรือว่าจะมาตรงนั้น
ครบแล้ว
อ๋อเฮฮาหน่อยเฮฮาหน่อย เฮฮาเฮฮา
ไปเด็กๆจะถ่ายรูปไหม
ไป
เอาเด็กๆเองมาอยู่ตรงนี้เพลง ได้ไหม เอาไปดูกล้องก่อนดูกล้องก่อน
เหมือนเขามาขอเลย เหมือนเขามาขอเลย
เห็นมือเอ็มไหมพี่ หลบแล้วนะ หลบแล้วนะ
เอาเลยเอาเลยไม่เป็นไรครับ ตามสบายแล้วครับ
อ๋อ
สมัยนี้ก่อนกินก็ต้องถ่ายกันก่อน
ใช่ ใช่ เอามาตัดข้าว ไม่แต่ถ้าโทรศัพท์
เรามัวแต่ไปเกยหินอยู่ เต็มหมดแล้วนี่ เอาปลาเตรียมถ่ายวิดีโอ
เอาเลยเอาเลย นี่ถ่ายวิดีโอโอ้ยเยอะเยอะเฮฮาหน่อยเฮฮา โอ้ โอ้นี่วิดีโอนะเนี่ย มี คนเดียวที่มีวิดีโอ โอ้เดี๋ยวมีภูเขาด้วยนะข้างหน้าใช่ไหม
เอา
วาย มาดู
เราพักก่อนพักก่อนพักรอก่อนน้ำมันแรงแค่ไหนอ่ะมัน
หูก็ชา
ทั้งขาทั้งตึงเลยทั้งตึงด้วย
โอ้โห ผมพูดเบาบางครั้งผมพูดเบามันก็ยังดีอยู่นะ
นี่ออกไหนนี่น้อง
ด้านขวาเลยครับด้านขวา ทางลำสีแดงไปเลย เราใกล้จะถึงแล้วนะครับใกล้แล้วครับใกล้จะหมดลมแล้วใกล้จะหมดแรง
เดี๋ยวเข้ากอไม้เรา
ขอยาดมไหมครับ
ไปทางขวาทางขวา
ค่ะ
ไปทางขวาทางขวา ไปไปไป ไปไป
อีกทีนึงผัวหาย
ทั้งสบายเลย ไปนะเธอ
เราบอกแขกบอกแขก โอ้ย <laughs> เอาหน้าตัวเอง
ระวังระวัง
กลับไปเมื่อยไปหมดเลยแน่เลยนะ ตรงนี้น้ำใสดีอ่ะ มันจะถ่ายกับเรือตรงนู้นไปถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าเปิดไฟทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเป็นเปิดเองเหรอ
ปิดไฟเลย ไปแท่งมันอย่าไปแท่งนะอย่าไปแท่งนะ
เป็นไงบ้าง
เซเซอุ้ยเซหน้าเซหลัง
เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกมาก
นะ สนุกมากเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วเป็นไงนี่
อะไรนะสอบบนเรียนว่าคิดว่าคงไม่มีรอบสอง
อ่าแล้วทำไมน้ำมันอุ่นๆนะฮะ
ใครยืน
อ่าน้ำอุ่นๆอ่ะฮะ
ใครมายืนข้างอาจารย์อาจารย์
ของอยู่หาดใหญ่นี่
ฝันเหมือนฝัน
คืออะไรไม่ได้เหมือนฝัน
เหมือน เหมือนฝัน
ใช่ มอจัดบ่อยใช้ทัวร์นั้นน่ะ โดนเท
มีปาปารัสซี่
บางคนไปเดินอยู่ต่างประเทศนั้นมันเทไม่มีกลับไม่ได้ นะ
นี่ไม่อาบเหรอนี่
อาบแล้วแม่
อาบแล้ว
เอ๊ะ
ขนมก็น่า
ไปต่างประเทศอะไรนี่แค่สตูล
ฮะ
ขนม
สตูลไม่มา
ไม่ถึงไปไหนก็เพื่อเซ็ตนี้แหละ
ขนมเราตัดแล้วอะ
ไม่ก็ในที่
มีที่โบอิเวียน
เดี๋ยวนานาจะได้
อ๋อก็ไป
อาบไหม
นุ้ยอ่ะเดี๋ยว
ก็ประกาศไป ได้สัก10 คน
มีโอ๊ย นี่ก็กินได้แหละใช่ไหม
มันกรอบ ข้าวต้มอ่ะป๊าป๊า
อืม ต้องหาวิธี ป้องกันแมลงวันนะ ไม่งั้นปัดกันเหนื่อยเลย
ตั้งให้พี่ตั้งให้พี่ก่อนยายนั่งยิ้มเลย
610นะ
วัดตรงนี้เลยใหญ่แล้วแต่เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ปล่อยพ่อกองไม่มีลูกให้กิน
คือมันไม่เละ
เนี่ยอันนี้ช่วยเอาอันนี้
เดี๋ยว อันนั้น
อันนี้กับอันนี้
พี่สนได้ยังพี่สนยัง
อันนี้สองอัน
แต่ว่ามันหายากแล้วมันเป็นภูแค่ตรงนี้อ่ะตรงนี้มันยังดีนะ
กินไหม
สวยไหม ไม่ร่อยเลย
อ่า
ไม่ร่อยได้เลยอ่ะมาเร็ว
ร้อยมากไปกิน
หลงก็ยอม รับไปแล้วคืนนี้
นะกัน
เดี๋ยวเรา
ไอ้ตรงนี้กับมีครึ่ง
สงสารรถไง
เจี๊ยบไหมคนเดียวของพี่เจี๊ยบไหม
ใช่ใช่ของน้อง
ของน้องเอาออกทีละคน
ระวังมันหล่นรักนะลูก
เหลือง
เอามือออกตอนแรกน้องว่าจะไม่กิน
น้
องที่นั่งข้างนู้นด้วยนะน้องเจี๊ยบไปแกะเอาเองนะคะลูก
พอทำเหมือนชำนาญเหมือนกับอยู่วงการนี้อ่ะ
เอาให้น้องเจี๊ยบไม่กินแต่ใครกินก็ ขี้เกียจแควกเอา
แควกเลยแควกใช้คอ
แม่จะสอนการเลือกทุเรียนนะจ๊ะลูกเอาหลักสูตรสอนเลือกทุเรียนค่ะ ฟังแม่นะคะลูก เมื่อไหร่ที่หนูเจอว่าหนามแบบนี้นะคะ หนามแบบนี้คือทุเรียนยังไม่สุกดียังไม่อ่อนแล้วมาบ่ม มันมีความแหลมมันมีความสูงเมื่อไหร่ที่ลูกเจอทุเรียนที่แก่จัด ทุเรียนที่ดีคุณภาพน้ำต้องห่าง ตาต้องสั้น
น้ำห่างงั้นเปลือกหนา
ไม่
น้ำ
แหลม
หนูจะบอกพอดี
ถ้านมมัน
นี่ประมาณ3 ขีด
กินเลยเล็กๆอ่ะ
เรา
เย็น
เก็บซื้อที่โลตัสเอาแบบเนื้อที่แกะแล้ว
อันนี้ลูกนะใช่ไหมอันนั้นอะไร
เนื้อที่แกะแล้วขายโล
ของพี่เหมือนกัน
ไม่ เนื้อทั้งนั้นเลยเป็นกิโล
อันนี้ยังมีอยู่ใช่ไหมนี่
2 กิโลครึ่งนี่แม่
หมดแล้ว
พอมาชั่งแล้ว
มันยังมีปูหรือไหมหรือมันรีบแล้ว
มันรีบมันไม่มีเดี๋ยวพิสูจน์ให้ดู
500ก็ได้เลยนะ
อ๋อได้อยู่อันเล็กกระจิ๋วได้อยู่
ทุกเม็ด
ต้องซื้อลูกใหญ่ๆเลยแล้วก็แช่เย็น
ยังอุตส่าห์ไปเคว้นมันอีก
อาจารย์
เห็นไหมว่าแล้วว่ามันยังมี
อุตส่าห์ไปเคว้นหาอีก
นิดเดียวมา พี่สิมกินไหมเอากินเลย
แต่บอกว่ากำลังสุกเลยนะ
เป็นรีบทำเรียวไทม์เร็วเรียวไทม์
อันนี้สวยมาก
สวยอ่ะ
ฉันเลือกให้นี่ไม่สวยพื้นนี่เนี่ยแบบนี้โอเค no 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 no
เร็ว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 
ดูข้างหลังข้างหลังสิ วิดีโอข้างหลัง
นี่วิดีโอข้างหลัง
เดี๋ยวฉันด้วยฉันยืนถ่ายด้วย
อาจารย์ครับ
ยาวที่พวงนี่
ระวังมันหล่น
เขาบอกว่าคนกาหลงแต่มันคือจันทบุรีเจ้าค่ะ กองเดียวของพี่ก็เหมือนกัน
ใหญ่นี่ร้อยอ่ะ
ก็บอกอยู่นี่
กิโลเท่าไหร่
ไม่มีใครเชื่อฉันลูกนี้ร้อยลูกนี้ร้อย
ไหนบอกได้กิโลเท่าไหร่
ครับ
กิโลเท่าไหร่
กิโลละ180ค่ะ
180เพราะว่ามาจากเมือง
มาจากจันทบุรี
มาถึงสตูล
ไม่ตอนนี้เหลือ
จันทบุรีโนคนกะโหล
ต่อเหลือ170
เอาเหลือ170
อ๋อเหลือ170
น่ารัก
ซิมอยู่ในกล่องเดียวกันไหม
เอาในกล่องเดียวกัน
กล่องเดียวกันเลยพร
ของพี่ว้าวโอ้คนเหลี่ยมไม่ตาดีใจกล้าแดนไม่ตุ้ย
กว่าจะได้กินผมย่อย
มาถ่ายรูปบ้างเลยต้นอยากถ่ายอันนี้
เอานี้เอานี้ให้ผม
จืดมาแล้วซีกนั้นจืดมาแล้ว
ของใครนี่ของใครนี่
ของพี่อ้อย
นางงามเหมือนนางงามทุเรียนเลยนะแก
อย่าใกล้หน้า
ต้นนี้ต้นเงาะ
เป็นร้อย
พนำอยู่ใต้ต้นเงาะ
จำไว้เลยนะพูดมาแล้ว
เวลาถ่ายอย่าถ่ายใกล้หน้าสิ
เยอะมาก
กามาเต็มเลย
ก็ดีต้องเอาลูกใหญ่ลูกใหญ่
ของพี่อ้อยดัก
ย่อยแกจัดแบบงานอยู่นะ
โอ้โหลูกใหญ่มากเลยอ่ะก็เอาลูกใหญ่ไง
ลูกใหญ่นี่ไหม
แล้วเอาลูกกลางๆ
หวานแล้วแค่ของแมวเรา มาเดี๋ยวเราพูดเนี่ยเหนื่อยอะไรยิบเลยบอกได้
สีบาง
แกะมาเชื่อฉันหรือยังเชื่อป้าหรือยัง
สวยอ่ะ
แล้วเชื่อป้าหรือยัง
เอายอ
เชื่อป้าแล้วไหมเชื่อป้า
เอาจอนะ
วันไหนตาไป
เอากระดาษ
ตัดตรงนี้ตัดตรงนั้นใช่ไหม
ไม่ต้องตัดตรงนี้เนี่ยไม่ออก
เอาดิ
ตัดไอ้นี่เก๋มาหน่อยเนี่ยระวังมือมาป้าจะไม่
เอากระดาษเลยสิ
อร่อย
รับประกันได้
สวยจังเลย
รับประกันได้
กิโลเนี่ยลูกนี้
790แต่ว่า
กิโลอ่ะน้อง
โอ้
สวยมากเลยไม่มีลูกไหนไม่สวยเลย
ได้ลูกนี้ไปก็ประทับใจนะ
บายไปเลยนั้นลูกใหญ่
ไหนดูสิ
อร่อย
โอ้โห
สวย
ชาวสวนเขาดูแลนานกว่าจะได้
อร่อยทุกลูกเลยว่ะ
เออ
โอเค
ของใครนี่ของเขาใช่ไหม
นี่อีก
ฝั่งนี้จ้า
ตอนนี้อายุ
เอาพอดี
ตกลงว่าเป็นไงครับหมดไหมครับ
หมดค่ะ
เกลี้ยงเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
หมดเกลี้ยงเล ยหมดเกลี้ยงเลยหมดเกลี้ยงเลย
อ๋อหมด
น้องบอกว่ากินคนเดียว
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
อ๋อเราก็เหมาหมดเลยครับ
เหมาหมดเลยค่ะอร่อย
ใหญ่อันนี้ออก
อืม
มากๆสีเหลือง
ตกลงเหมาหมดเลย
อันนี้ออกแข็งหน่อยนะ
ถ้าตรงนั้นยังไม่นิ่ม
ก็กินเลย ยังไม่จ่ายตังค์ทีได้
อืม
จะไปแล้วได้ไม่ยอมมา
เหมาหมดเลยครับ ไม่มีเหลือเลยสักลูกหนึ่ง กินเก่งมาก
เก่งมากอร่อยอร่อย นี่
โอ้โห คนละถุงสองถุง
490
409อ๋อ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากอืม
ก็บาง
ยัง
ตี
เล็ก
ลำนักมันหลด
น้ำข้าวไปใต้
ลำนักมันเมื่อเราสั่ง
2 โล
5 โล
2 โล 3
ไม่เปิดไม่แต่ไอ้นี่มันไว้ใจได้
3 โล 2นั่นแหละหวาน
เออ
ที่เราเอามันไว้3 โลครึ่งเรือไม่ใจ
ได้เหลือไม่ครึ่งโลนะ
ไม่มีปัญหา
ไปจบไปจบ
ยับยาก
นะอะไร
สุดไม่รู้เลย ถ้าตรงนั้นเนี่ย กินเหลือมากเลย
ถ้าอยากถือว่าจะ
ดูมันควายแล้ว เดี๋ยวจะให้มันควาย
มันจะมันน่าเป็น อะไรของ
200
ไม่
แต่ว่ามันคือคน190
ต้อง
แบบเล็ก
ลงที่สวนแต่ก็มีไปเรียนเรียนเรียน
ๆไม่ออกนะ
เอามาตั้งให้ไก่ตัว
หมดแล้ว มีอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
หมดแล้วจ้า ก็ bye bye กับเรากัน